มีสมาชิกหลายท่านเลยค่ะ สนใจแล้วก็ถามเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่านักเรียน แล้วก็เรียนภาษาพร้อมกับการทำงานนะคะ ป้าก็ขอบอกว่าการเรียนภาษาเพิ่มเติมพร้อมกับการทำงานไปด้วยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของแต่ละประเทศค่ะ โดยที่วีซ่านักเรียนเนี่ยนะคะ บางประเทศก็อาจจะอนุญาตให้เรียนภาษาแล้วก็ทำงานไปด้วยได้ แต่บางประเทศอาจมีข้อจำกัดเฉพาะค่ะ มาดูตัวอย่างของแต่ละประเทศกันเลยนะคะ ประเทศใกล้บ้านเราที่สุดนะคะออสเตรเลีย วีซ่านักเรียนเนี่ยอนุญาตให้ทำงานไปด้วยขณะเรียนภาษาได้ แต่ต้องสมัครเรียนในหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ประเทศถัดไปนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็คือนิวซีแลนด์สำหรับประเทศนี้ก็สามารถที่จะเรียนภาษาแล้วก็ทำงานด้วยได้ แต่ต้องเป็นหลักสูตรเรียนภาษาที่มีระยะเวลามากกว่า 14 สัปดาห์ค่ะ ขยับไปประเทศในแถบยุโรปนะคะ ประเทศสหราชอาณาจักรหรือที่รู้จักกันในชื่อของอังกฤษเนี้ยนะคะ การเรียนภาษาอย่างเดียว โดยใช้วีซ่านักเรียนระยะสั้นเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้ทำงานค่ะ ประเทศที่หลายๆ คนสนใจนะคะก็คือประเทศแคนาดาสำหรับวีซ่านักเรียนเนี่ยการเรียนภาษาอย่างเดียวไม่อนุญาตให้ทำงานนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ถ้าหากว่าเรียนในหลักสูตรวิชาการหรือว่าประกาศนียบัตรที่รวมไปถึงการเรียนภาษาเนี่ยจะสามารถทำงานได้ค่ะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะตรวจสอบข้อกำหนดของแต่ละประเทศอย่างละเอียดก่อนที่จะสมัครนะคะ ในแคนาดาเนี่ยนะคะ นักเรียนที่ลงทะเบียนในหลักสูตรวิชาการ หรือว่าประกาศนียบัตรที่ได้รับการรับรอง จะได้รับอนุญาตให้ทำงานนอกเวลาระหว่างเรียนได้สูงสุด 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในช่วงที่มีการเรียนการสอนนะคะ และก็สามารถที่จะทำงานเต็มเวลาได้ในช่วงที่หยุดเรียน เช่น ปิดภาคเรียนฤดูร้อนหรือว่าช่วงวันหยุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าหลักสูตรนั้นๆเนี่ยมีการฝึกงานเรียกสั้นๆว่า co-op หรือเรียกยาวๆก็คือ cooperative education หรือว่าการฝึกปฏิบัติ นักเรียนเนี่ยก็อาจจะได้รับอนุญาตให้ทำงานเพิ่มเติมได้ตามที่กำหนดในโปรแกรมค่ะ ซึ่งหลักสูตร co-op เนี่ยเป็นหลักสูตรที่รวมการเรียนในห้องเรียน รวมกับการฝึกงานในสถานประกอบการจริง ซึ่งหมายความว่าบริษัทที่ร่วมโครงการเนี่ยจะเปิดรับนักเรียนไปฝึกงานตามเงื่อนไขของหลักสูตรค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว co-op จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ อย่างแรกก็คือว่านักเรียนเรียนในสถาบันการศึกษา และก็มีช่วงเวลาฝึกงานที่บริษัทนั้นๆ อย่างที่สองนะคะ บริษัทที่เข้าร่วมโครงการเปิดรับนักเรียนไปทำงานจริง ซึ่งอาจจะเป็นงานที่ได้รับค่าตอบแทน ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า paid internship หรือว่าไม่ได้รับค่าตอบแทน ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า unpaid internship ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรค่ะ อย่างที่ 3 ค่ะ ระยะเวลาฝึกงานมักจะเป็น 50% หรือว่าน้อยกว่าของหลักสูตรทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นว่า ถ้าหากเรียน 2 ปี ก็อาจจะมีช่วงฝึกงานประมาณ 6 เดือนถึง 12 เดือนค่ะ
Yeah!
ข้อที่ 4 นี่เป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ แต่สำคัญมาก นักเรียนจะต้องมี workpermit สำหรับ co-op ซึ่งก็มักจะขอพร้อมกับวีซ่านักเรียนที่เรียกภาษาอังกฤษว่า studypermit Co-op เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ประสบการณ์การทำงานจริงในแคนาดา ซึ่งก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการสมัครงานหรือว่าขอ PR ในอนาคตด้วยค่ะ ทีนี้ป้าก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านักเรียนในแคนาดานะคะคำถามแรกค่ะ ต้องสมัครเรียนกับสถาบันก่อนหรือเปล่า ป้าก็ขอตอบว่าจำเป็นต้องได้รับ LOA Letter of Acceptance จากสถาบันการศึกษาที่ได้รับการรับรอง DLI Designated Learning Institution ซะก่อนนะคะ จึงจะสามารถยื่นขอวีซ่านักเรียน studypermit ได้ค่ะ คำถามถัดมาค่ะ มีการกำหนดอายุของนักเรียนหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ไม่มีอายุสูงสุดในการสมัครวีซ่านักเรียน แต่ผู้สมัครที่มีอายุมากไปเนี่ยอาจจะต้องแสดงหลักฐานเพิ่มเติมอย่างเช่น แผนการเรียนที่สมเหตุสมผล แล้วก็ความตั้งใจที่จะกลับไปประเทศหลังเรียนจบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนระดับประถมหรือว่ามัธยมปลายนะคะ ผู้ปกครองจำเป็นที่จะต้องสมัครวีซ่าผู้ดูแล Custodian Visa ด้วยนะคะ คำถามถัดมาค่ะ ค่าใช้จ่ายหลักสูตรที่ให้ใบประกาศนียบัตร ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Certificate Program เป็นยังไง ราคาแพงไหม ก็แยกไว้ 3 ประเด็นนะคะ ค่าเทอมโดยเฉลี่ยถ้าเป็นวิทยาลัย College เนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ 10,000 ไปจนถึง 18,000 เหรียญแคนาดาต่อปี ถ้าเป็น University หรือมหาลัยเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 ไปจนถึง 30,000 เหรียญแคนาดาต่อปีค่ะ สำหรับสาขายอดนิยมที่มี co-op ฝึกงานเนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่น Business Administration Hospitality and Tourism หรือว่า Information Technology และตัวที่น่าสนใจก็คือ Health Care Assistant อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของระยะเวลาเรียนนะคะ ถ้าเป็นหลักสูตร Certificate Program ก็จะอยู่ราวๆ 6 เดือนจนถึง 1 ปีค่ะ ถ้าเป็น Diploma Program ก็อยู่ที่ 1-2 ปี ส่วน Advanced Diploma อยู่ที่ 2-3 ปีค่ะ นี่เราพูดถึงเฉพาะค่าเทอม ค่าเล่าเรียน ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเน็ต ค่าเดินทาง แล้วก็ค่าอาหารเนี่ย ป้าพูดไว้หมดแล้วนะคะ ใน 5 เมืองที่แคนาดาที่ค่าครองชีพไม่สูง และก็ยังน่าอยู่ ซึ่งอยู่ในคลิป EP 126 แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังมีประเด็นอื่นที่ยังข้องใจก็ฝากคำถามไว้ได้ที่ Messenger Facebook Page Isaan Inter ก็แล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Isaan Inter เพื่อรับชมสาระประโยชน์ใหม่ๆพร้อมกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย